ถูกที่สุด ดีที่สุด และมีให้เลือกเยอะมากที่สุด สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเยาทีอาคานะคะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ทีอาคารถมือสองเสรีไทย เจ็ดสิบสาม โชว์รูมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรี วันนี้เราจะพามาชม TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบหก รถที่ขายดีที่สุดของทางทีอาคาผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาท แต่ได้รถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่ง รถสวยเดิมๆ มือแรกประวัติเช็คศูนย์ เราไปชมรอบคันของเจ้า TOYOTA FORTUNER คันนี้กันเลยค่ะ ไฟหน้าเป็นแบบ B-Beam แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light ไฟหน้าได้เป็นไฟเดิมๆ มีร่องรอยการใช้งานเล็กๆ น้อยๆค่ะ มาพร้อมไฟตัดหมอกครอบด้วยโครเมียม กระจังหน้าโครเมียมชิ้นใหญ่ตัดด้วยโลโก้โตโยต้าเห็นเด่นชัดมากๆเลยค่ะ เรามาชมภายในห้องเครื่องของ TOYOTA FORTUNER คันนี้กันเลยค่ะ รถคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังแรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยค่ะ ภายในห้องเครื่องของเขานะคะ สวยสะอาดมากๆค่ะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะคะ ห้องเครื่องแห้งสนิท ไม่มีคราบฝุ่นดินแดงเลยค่ะ น็อตฝากระโปรงของเขานะคะ ไม่มีการแกะขยับเลยค่ะ เรามาชมคานด้านหน้ากันเลยค่ะ คานด้านหน้าเดิมๆเลยค่ะ สัญลักษณ์ L สัญลักษณ์ R อยู่ครบเลยค่ะ ด้านบนฝากระโปรงนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามมากๆค่ะ และสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลยนะคะ ฉนวนกันความร้อนของเขาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ ไม่มีการฉีกขาดหลุดลุ่ยเลยค่ะ สัญลักษณ์โลโก้โตโยต้ายังอยู่คมชัดลึกอยู่เลยค่ะ รถคันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กสี่ทูโทน ยางได้เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะ ร่องยางยังลึกอยู่เลยนะคะ ในส่วนภายในซุ้มล้อนะคะ สวยสะอาดไม่มีคราบโคลนเลยค่ะ Fortuner คันนี้นะคะได้เป็นกุญแจ keyless แล้วค่ะ สามารถปลดล็อกและล็อกจากมือจับได้เลยนะคะ เรามาชมภายในของ TOYOTA FORTUNER คันนี้กันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามานั่งภายในรถ TOYOTA FORTUNER คันนี้กันแล้วค่ะ รถคันนี้นะคะได้เป็นระบบไฟฟ้ารอบคัน และได้กระจกขึ้นลงอัตโนมัติทั้ง สี่ บานเลยค่ะ รถคันนี้ได้เป็นปุ่ม Push Start แล้วค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะได้แบบ multifunction ค่ะ สามารถเพิ่มลดเสียงรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงจากพวงมาลัย และมี Paddle Shift ให้ด้วยนะคะ คอนโซลหน้าได้เป็นหน้าจอสัมผัสและยังมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เบาะของเขานะคะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนั่งสบายมากๆเลยค่ะ และเบาะยังได้ปรับไฟฟ้าแปดทิศทางด้วยนะคะ เกียร์ของเขานะคะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และยังมี Eco Mode Power Mode ให้ด้วยค่ะ สำหรับใครที่ชอบเดินทางไกลนะคะ รถคันนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ เพราะมีกล่อง cool box เก็บความเย็นให้ด้วยนะคะ เรามาชมภายในเบาะผู้โดยสารแถวสองกันเลยค่ะ เขามีที่วางแขนและวางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ โอ้โห สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ และแถวสองไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ เพราะมีแอร์แยกด้านหลังให้ด้วย สำหรับผู้โดยสารแถวสองนะคะ มี charger ให้ด้วยค่ะ และมีปลั๊กไฟบ้าน หนึ่งร้อย วัตต์ให้ด้วยนะคะ และทาง ที อาร์ คาร์ยังใส่ใจตัดพรมกระดุมเข้าใหม่ให้กับรถทุกคันเลยค่ะ และ TOYOTA FORTUNER คันนี้ยังมาพร้อมฟังก์ชันเจ๋งๆ Power Back Door ระบบเปิดปิดฝาท้ายด้วยระบบไฟฟ้า เพียงปลายนิ้วสัมผัส ภายในห้องผู้โดยสารแถวสามนะคะ สามารถพับเก็บได้และวางสัมภาระได้เยอะมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบหก คันนี้ ยาวขอบอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้ขายดีที่สุดของทาง ที อาร์ คาร์ การันตีจากลูกค้าที่ซื้อจริง ใช้จริงกว่าพันพันรายเลยค่ะ รถของเราเป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมศูนย์ทะเบียน สามารถโอนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนค่ะ ราคาป้ายแดงของ TOYOTA FORTUNER คันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ทาง ที อาร์ คาร์จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ ราคาที่ แปดแสนเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ บอกเลยว่ารถสวยเดิมราคานี้มีที่นี่ที่เดียวที่ ที อาร์ ค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถ TOYOTA FORTUNER คันนี้ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ หรืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า แปด แปด เก้า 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 หรือทักมาที่เพจ Facebook รถมือสอง ที อาร์ ค่ะ ไลน์ แอด แอท ที อาร์ ค่ะได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ